สวัสดีค่ะ ปิ๊กเล่าเรื่องในวันนี้ ขอเสนอนิทานเรื่อง ลูกสะใภ้ใจมั่น ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราว อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์พูดคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปิ๊กเล่าเรื่องด้วยนะคะ ในหมู่บ้านที่เงียบสงบกลางหุบเขา มีครอบครัวชาวไร่ครอบครัวหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย นางบุญช่วย แม่ผัวผู้เคร่งครัด และยึดมั่นในประเพณีดั้งเดิม เขามีลูกชายอยู่หนึ่งคน ชื่อว่านนท์ซึ่งแต่งงานอยู่กินกับสาวสวย ชื่อว่ากลอยใจ พวกเขามีอาชีพทำไร่ทำสวน เพื่อเก็บผลผลิตตามฤดูกาลไปขาย นางบุญช่วยและกลอยใจ มีฝีมือในการเย็บปักผ้า จึงมักจะมีลูกค้ามาสั่งงานปักผ้าอยู่เสมอ กลอยใจเป็นหญิงสาวที่มีความงาม จิตใจอ่อนโยน และเธอรักการทำงาน และพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือ เธอเพิ่งจะแต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ได้ไม่นานนัก กลอยใจเป็นลูกสะใภ้ที่ทั้งสวยและขยันขันแข็ง เธอมีรูปร่างเพรียวและใบหน้าที่สดใส ดวงตาของเธอเป็นประกายเหมือนดอกไม้บาน และรอยยิ้มของเธอมักทำให้ผู้คนรู้สึกอุ่นใจ แต่เธอกลับต้องเผชิญกับความยากลำบากในการที่จะต้องเข้ากับแม่ผัวที่มักจะเคร่งครัดในเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ได้ บ้านของนางบุญช่วยตั้งอยู่ใกล้บนเนินเขาเล็กๆ ที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างกว้างขวาง ซึ่งเป็นบ้านไม้หลังใหญ่สร้างขึ้นมาด้วยความรักและความเอาใจใส่ ตัวบ้านมีระเบียงกว้างขวาง รอบๆบ้านของนางบุญช่วยจะปลูกพืชผักสวนครัวและดอกไม้หลากสี ซึ่งบางครั้งก็จะใช้เป็นของถวายวัดหรือแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้าน เมื่อดูจากภายนอก บ้านของนางบุญช่วย ดูมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสะอาดสะอ้าน ในบ้านมีห้องครัวใหญ่ที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของอาหารที่นางบุญช่วยและกลอยใจปรุงขึ้น ทุกๆเช้า ห้องครัวจะเต็มไปด้วยเสียงของการทำอาหารและการพูดคุยกัน ห้องนอนของนางบุญช่วย มีเตียงไม้ที่แข็งแรง และมีผ้าห่ม หมอนที่นางบุญช่วยเย็บปักด้วยมือของเธอเอง นางมักจะใช้ห้องนี้เป็นห้องพักผ่อนและสวดมนต์ ซึ่งสะท้อนถึงความเคารพในศาสนาและประเพณีของเธอ ผู้เข้มงวดในประเพณีและการปฏิบัติชีวิตแบบดั้งเดิม ด้วยวัยที่มากและประสบการณ์ชีวิตที่ยาวนาน เธอถือปฏิบัติตามหลักการและวิถีชีวิตแบบโบราณอย่างเคร่งครัด นางบุญช่วยเป็นผู้หญิงที่เคร่งครัดมีมาตรฐานสูงในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของการบ้านการเรือน การทำอาหาร กลอยใจจึงมักจะถูกนางบุญช่วยตำหนิอยู่บ่อยครั้ง ในครัวขณะที่กลอยใจกำลังตั้งใจทำอาหารเย็นอย่างประณีต เธอพยายามใส่ใจในทุกขั้นตอนเพื่อไม่ให้ผิดพลาด แต่เมื่อเธอใส่เกลือลงไปในหม้อต้มแกง นางบุญช่วยที่เข้ามาเห็นเข้าก็รีบเดินเข้ามาด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจ กลอยใจ เจ้าจะใส่เกลือลงไปตอนนี้ไม่ได้ เจ้าไม่รู้เหรอว่าแกงเนี้ยต้องใส่เกลือหลังจากที่น้ำเดือดแล้ว จ้าแม่ ฉันลืมไปแล้วจริงๆจ้ะ แม่บอกกี่ครั้ง ว่าตอนทำอาหารต้องระวังทุกขั้นตอน จะทำอะไรก็ต้องคิดให้ดีก่อน เจ้าต้องตั้งใจให้มากกว่านี้รู้ไหม จ้า ฉันจะระวังให้มากกว่านี้นะจ๊ะ หวังว่าเจ้าจะไม่ทำผิดอีกนะ แม่ต้องการให้อาหารที่บ้านเนี้ย ตรงตามต้นตำรับที่เราทำมาอยู่เสมอ วันหนึ่ง ขณะที่กลอยใจกำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่ในครัว มือของเธอจับเครื่องเทศและสมุนไพรต่างๆ อย่างตั้งใจ นางบุญช่วยยืนมองอยู่ไกลๆเพื่อคอยตรวจสอบในทุกขั้นตอน วันนี้ฉันจะลองทำแกงส้มสูตรของแม่ดูนะจ๊ะ ฉันจำได้ว่าแม่บอกให้โขลกพริกแกงแบบนี้ แล้วก็ใส่มะขามเปียกให้มากกว่าเดิมหน่อย ใช่ พริกแกงน่ะต้องโขลกให้ละเอียดกว่านี้อีกนะ น้ำแกงส้มมันจะได้ออกมาสีสวย เนื้อปลาขูดแต่ก็ต้องใช้ปลาสด ขูดเอาแต่เนื้อ แล้วก็ระวังนะอย่าให้มีก้างติดมาล่ะ จ้าแม่ กลอยใจนั่งโขลกพริกแกงต่อ เพื่อให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ นางบุญช่วยยังคงจับตาดูอยู่ใกล้ๆ ไหน มาให้แม่ชิมพริกแกงหน่อยสิ รสชาติเป็นยังไง รสชาติยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่นะ เจ้าต้องเติมกะปิลงไปอีกสักหน่อย และเวลาปรุงรสก็ต้องตัดรสเปรี้ยวของมะขามด้วยน้ำตาลโตนด ถึงมันจะเหมาะกับสูตรของครอบครัวเรา จ้าแม่ ฉันจะทำตามที่แม่บอกจ้ะ นางบุญช่วยมองกลอยใจด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง กลอยใจรู้สึกถึงความกดดัน แต่เธอยังคงพยายามทำทุกอย่างตามที่นางบุญช่วยบอก โดยหวังว่าจะได้รับคำชมบ้าง เจ้าต้องเข้าใจว่าสูตรอาหารแบบโบราณมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ทุกอย่างต้องถูกต้องตามต้นตำรับ ไม่อย่างนั้นมันจะเสียรสชาติไปได้ เจ้ายังต้องเรียนรู้อีกมาก จ้า ฉันจะตั้งใจเรียนรู้จากแม่ให้มากนะจ๊ะ เพราะคือสูตรที่ถ่ายทอดมาจากครอบครัว จากบรรพบุรุษ ดีแล้ว ถ้าเจ้าเข้าใจ เจ้าก็จะทำได้ดีเอง กลอยใจได้แต่พยักหน้ารับคำ พร้อมกับตั้งใจทำอาหารให้ดีที่สุด แม้ว่าการได้รับคำตำหนิจะทำให้เธอรู้สึกท้อใจอยู่บ้าง แต่เธอก็ยังมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้และปรับปรุงฝีมือ เพื่อให้แม่พอใจและยอมรับในตัวเธอมากที่สุด ในช่วงบ่ายแก่ๆวันถัดมา นางบุญช่วยเดินอยู่ในสวนผักข้างบ้าน ขณะที่กลอยใจกำลังดูแลตัดแต่งพืชผักในสวน นางบุญช่วยเริ่มพูดคุยกับกลอยใจด้วยน้ำเสียงที่เข้มงวด กลอยใจ มาตรงนี้หน่อยสิ พืชผักเนี่ยดูเหมือนจะขาดการดูแลอยู่นะ รดน้ำน้อยไปใช่ไหม ผักก็เลยไม่โต เย็นนี้ก็รดน้ำให้มันชุ่มๆ รดน้ำให้ทั่วทุกแปลงด้วยนะ จ้าแม่ เย็นนี้ฉันจะรดน้ำให้มากหน่อยนะจ๊ะ นางบุญช่วยพยักหน้าแล้วเริ่มเดินต่อเพื่อดูผักในแปลงอื่นๆ สวนผักของนางบุญช่วยมีผักอยู่มากมายหลายชนิด เธอจึงคอยสอดส่องดูแลให้ทั่วถึงอยู่เสมอ ขณะเดียวกัน นางบุญช่วยก็บ่นพึมพำกับตัวเอง เจ้าทำงานได้ดีแค่ไหนก็ยังไม่เท่ากับมาตรฐานของแม่หรอก แม้ว่าเจ้าจะพยายาม แต่ก็ยังต้องมีแม่คอยช่วยดูแลอยู่ดี กลอยใจรู้สึกถึงความกดดัน แต่เธอก็พยายามไม่คิดมาก และทำงานต่อไป แม่จ๊ะ ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะจ๊ะ นางบุญช่วยก็ยังคงเดินดูแลผักของเธอต่อ ขณะที่กลอยใจกำลังถอนวัชพืชออกจากแปลงผัก และเจ้าอย่าลืมดูแลดินด้วยนะ ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ดินแข็งเกินไป รากจะไม่เดิน ผักก็จะไม่โต จ้าแม่ เดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะเติมปุ๋ยใส่แปลงผักไปด้วยจ้ะ นางบุญช่วยพยักหน้ารับอีกครั้ง แต่ยังไม่ทิ้งความเคร่งครัดในน้ำเสียง กลอยใจรู้สึกกดดัน แต่ก็เต็มใจที่จะทำตามที่แม่บอก เธอรู้ว่าการดูแลสวนผักนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่เธอสามารถแสดงความรับผิดชอบและความตั้งใจให้แม่ได้เห็น แม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดบ้าง แต่เธอก็จะไม่ยอมแพ้ด้วยใจที่ตั้งมั่น กลอยใจพูดอย่างจริงจัง ฉันสัญญาจ้ะว่าจะทำให้ดีขึ้น ฉันอยากให้สวนผักนี้สวยงาม และก็เต็มไปด้วยผักที่มีคุณภาพ แบบที่แม่เคยทำมา ดีแล้วล่ะ ถ้าเจ้าตั้งใจจริงๆ แล้วก็ทำตามที่แม่บอก ผักก็จะเติบโตแล้วก็มีคุณภาพดี กลอยใจรับคำ แม้ว่าจะยังต้องเผชิญกับความเข้มงวดของนางบุญช่วย แต่เธอก็รู้ว่าเธอสามารถเอาชนะใจแม่ได้ทีละน้อย ด้วยความพยายามของเธอเอง เช้าตรู่วันถัดมาในห้องครัว นางบุญช่วยตื่นไปวัดแต่เช้า กลอยใจกำลังเตรียมข้าวปลาอาหารให้กับนนท์สามีของเธอที่จะต้องไปทำงานในไร่ และเขาก็กำลังนั่งรอเธอจัดเตรียมอาหารอยู่ที่โต๊ะอาหาร กลอยใจ พี่เห็นน้องทำงานหนักทุกวันเนี่ยตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น เหนื่อยบ้างไหมล่ะ ไหนจะต้องเตรียมกับข้าว ดูแลบ้าน เข้าไปดูแลสวนผักอีก แล้วก็ยังมีงานเย็บปักที่ต้องทำส่งลูกค้าอีกนะ ก็ไม่เหนื่อยมากหรอกจ้ะพี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำฉันก็ทำด้วยใจรัก และก็อยากให้ทุกอย่างออกมาดีจ้ะ ฉันอยากให้พี่กับแม่มีความสุขนะจ๊ะ แล้วแม่เข้มงวดอะไรมากหรือเปล่า กลอยใจยิ้มและหันมามองนนท์ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เห็นนะจ๊ะ ท่านก็เข้มงวดในบางเรื่อง บางอย่างที่ฉันทำไม่ถูกใจท่านก็บอกกล่าวจ้ะ ฉันพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะจ๊ะ พี่ไม่ต้องห่วงจ้ะ พี่อดกังวลไม่ได้หรอกนะ พี่รู้นิสัยท่านดี แม่มักจะเข้มงวดกับทุกเรื่อง ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็บอกพี่ได้นะ ไม่มีอะไรจริงๆจ้ะพี่ ฉันจัดการทุกอย่างได้ แม่ของพี่ก็เหมือนแม่ของฉัน ฉันรักท่านมาก พี่ก็รู้ พี่น่ะ ตั้งใจทำงานเถอะจ้ะ ไม่ต้องคิดอะไรนะจ๊ะ ขอบคุณนะกลอยใจที่รักแม่ของพี่ แล้วก็ไม่เคยบ่นเรื่องความเข้มงวดของแม่ให้พี่ฟังเลยสักครั้ง กลอยใจยิ้มรับ เธอไม่เคยบอกเล่าเรื่องราวความเข้มงวดของนางบุญช่วย ผู้เป็นแม่ผัวให้นนท์ได้รับรู้เลยในสักครั้ง นนท์รู้ดีว่าแม่ของเขาเป็นคนเช่นไร หลายครั้งที่นนท์พยายามถามถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านแต่ละวัน แต่กลอยใจก็เลือกที่จะไม่บอก และไม่เคยทำให้นนท์ต้องกังวลในเรื่องเหล่านี้เลย ทำให้เขายิ่งรักกลอยใจมากขึ้น นางบุญช่วยเป็นหญิงที่ยึดมั่นในความเป็นระเบียบเรียบร้อย และการดูแลบ้านเรือนอย่างเคร่งครัด ทุกมุมของบ้านต้องสะอาดหมดจด ไม่มีฝุ่นให้เห็น และสิ่งของทุกชิ้นต้องถูกจัดวางเรียงอย่างเรียบร้อย นอกจากนี้นางบุญช่วยยังมีความสามารถในการเย็บปักถักร้อย ซึ่งถือเป็นศิลปะที่ถูกสืบทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษ ฝีมือของเธอเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้าน และมักจะมีลูกค้ามาสั่งปักงานอยู่เสมอ เธอเชื่อมั่นว่าลูกสะใภ้อย่างกลอยใจ ควรจะมีทักษะในการเย็บปักถักร้อย และทำออกมาได้ดีเช่นเธอ ช่วงสายวันต่อมาในห้องนั่งเล่น นางบุญช่วยกำลังถ่ายทอดทักษะ ศิลปะงานเย็บปักผ้าให้กับกลอยใจ ซึ่งเธอก็พอมีพรสวรรค์ในด้านนี้อยู่บ้าง กลอยใจกำลังนั่งเย็บปักผ้าอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง ผ้าสีขาวถูกขึงแน่นบนสะดึง และเธอกำลังตั้งใจปักลายวิวทิวทัศน์สวนดอกไม้ นางบุญช่วยนั่งดูอยู่ใกล้ๆ ด้วยสายตาที่จับจ้องทุกฝีเข็ม นางบุญช่วยพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น เจ้าอะยังปักไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นักนะ ดูตรงนี้สิ ฝีเข็มเนี้ยมันยังหลวมเกินไป ลายมันจะดูไม่สวยแล้วก็ไม่ละเอียด กลอยใจหันไปมองนางบุญช่วย ฉันจะพยายามดึงเส้นด้ายให้ตึงกว่านี้จ้ะแม่ ลายจะได้ออกมาประณีตเหมือนของแม่นะจ๊ะ กลอยใจรีบจัดการปักใหม่อย่างตั้งใจ แต่สายตาของนางบุญช่วยยังคงจับจ้องอยู่ใกล้ๆ งานเย็บปักถักร้อย เป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความอดทนความพยายาม แล้วก็ความตั้งใจอย่างมาก ทุกฝีเข็มต้องมั่นคงแล้วก็สม่ำเสมอ ถ้าเจ้าทำไม่ดี มันก็จะเสียหาย ลวดลายออกมาก็ไม่สวย แล้วก็ไม่มีใคร อยากมาสั่งปักงานของเจ้าหรอกนะ กลอยใจยิ้มอย่างนอบน้อม จ้าแม่ ฉันจะระวังให้มากขึ้น ฉันคงจะต้องฝึกบ่อยๆ ฝีเข็มจะได้เสมอกันนะจ๊ะ นางบุญช่วยถอนหายใจ เจ้าต้องเข้าใจว่าการดูแลบ้านเรือน และงานฝีมือในการเย็บปักถักร้อย มันเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษสืบทอดต่อๆกันมา ทุกคนในหมู่บ้านนี้รู้ถึงฝีมือการปักงานของบ้านเราดี แม่จึงต้องเข้มงวดกับเจ้าแบบนี้ ฉันรู้จ้ะ ฉันจะพยายามทำให้ดี และจะไม่ทำให้แม่ต้องผิดหวังนะจ๊ะ กลอยใจก้มหน้าก้มตาปักผ้าต่อไปด้วยความตั้งใจ แม้จะรู้สึกกดดันจากคำตำหนิของนางบุญช่วย แต่เธอก็เข้าใจว่าความเข้มงวดนั้นมาจากความห่วงใยและความปรารถนาดี ที่จะรักษาชื่อเสียงของครอบครัว เธอจึงยิ่งตั้งใจที่จะเรียนรู้และปรับปรุงฝีมือของตัวเอง เพื่อให้แม่พอใจในที่สุด แม้จะได้รับการตำหนิอยู่เสมอ กลอยใจยังคงพยายามปรับปรุงและทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพื่อให้ครอบครัวมีความสุขและมีความเป็นระเบียบมากขึ้น ความพยายามของเธอเริ่มสะท้อนให้เห็นถึงความรักและความตั้งใจที่เธอมีต่อครอบครัว ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับนางบุญช่วยดีขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง นางบุญช่วยเกิดล้มป่วยอย่างหนักด้วยอายุที่มาก และด้วยหลายโรคที่รุมเร้าทำให้เธอไม่มีเรี่ยวแรง กลอยใจเข้ามาดูแลเธออย่างใกล้ชิดในทุกเรื่อง รวมถึงการงานทุกอย่างในบ้าน และสวนผักที่เธอจะต้องดูแล เช้ามืดในทุกวัน กลอยใจจะมาดูอาการป่วย จัดเตรียมอาหารและยาให้นางบุญช่วยให้เรียบร้อย ก่อนที่จะไปดูแลในส่วนอื่นของบ้านต่อ เช้านี้เธอเตรียมข้าวต้มหมูสับและผลไม้ไว้ให้นางบุญช่วย พร้อมทั้งดูแลทำความสะอาดบ้านและจัดเตรียมยาไว้ให้ แม่จ๊ะ วันนี้ฉันทำข้าวต้มหมูสับมาให้จ้ะ วันนี้อาการเป็นยังไงบ้างจ๊ะ นางบุญช่วยตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง ขอบใจมากนะ ที่มาคอยดูแลแม่ทุกวัน ไหนจะงานอื่นๆอีก คงเหนื่อยมากสินะ กลอยใจยิ้มและยกชามข้าวต้มเตรียมป้อนให้แม่ ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะ ฉันทำได้ แต่ฉันอยากให้แม่หายป่วยเร็วๆ ช่วงที่นางบุญช่วยป่วยหนัก นอกจากกลอยใจต้องดูแลอาการป่วยของนางบุญช่วยในทุกวันแล้ว กลอยใจยังมีหน้าที่หลายอย่าง ดูแลสวนผักข้างบ้านที่นางบุญช่วยรักและหวงแหน รวมถึงช่วยนวลทำงานในไร่บ้าง และจัดเตรียมอาหารของทุกคนในทุกวัน ขณะเดียวกัน เธอยังต้องดูแลความสะอาดในบ้าน และทำงานปักผ้าส่งลูกค้าให้ทันตามกำหนด ในช่วงเย็นวันนั้น หลังจากนนท์ทำงานในไร่เสร็จ เขากลับจากไร่ และพบว่ากลอยใจกำลังทำความสะอาดครัว และจัดการกับงานบ้านอื่นๆ ในขณะที่นางบุญช่วยยังคงนอนพักฟื้นอยู่ กลอยใจ นั่งพักบ้างเถอะ พี่จะช่วยทำงานบ้านเองนะ อ้าว กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ฉันเตรียมกับข้าวไว้ให้พี่แล้วนะ ขอบคุณนะกลอยใจ ที่ทนทำทุกอย่างเพื่อพี่กับแม่ พี่รู้ว่ามันไม่ได้ง่ายเลย แต่น้องก็ทำได้ดีมาก วันต่อมาในห้องของนางบุญช่วย กลอยใจกำลังนั่งอยู่ข้างเตียงป้อนข้าวและยาให้นางบุญช่วยตามที่หมอสั่ง แม่จ๊ะ แม่ต้องทานยาตัวนี้เพิ่มนะ เพื่อจะช่วยให้ร่างกายดีขึ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะคอยดูแลแม่เองนะจ๊ะ เมื่อเช้าอ่ะ พี่นนท์ก็เข้ามาหาแม่นะ แต่เขาเห็นแม่หลับอยู่นะจ๊ะ ก็เลยไม่อยากกวน ช่วงนี้งานในไร่ยุ่งมากเลยจ้ะ ต้องไปดูแลแต่เช้ามืด กว่าจะกลับเข้าบ้านน่ะก็เกือบมืดเลยนะจ๊ะ นางบุญช่วยมองกลอยใจด้วยสายตาที่อ่อนโยน กลอยใจ เจ้าทำให้ข้ารู้สึกดีขึ้นมากนะ ขอบใจมาก ที่ดูแลแม่ได้ดีขนาดนี้ แม่ ฉันรักแม่เหมือนแม่ของฉัน ฉันทำทุกอย่างด้วยความรัก ฉันเลยไม่เคยรู้สึกเหนื่อยเลยนะจ๊ะ วันหนึ่งในตอนเช้า หลังจากที่นางบุญช่วยป่วยไปหลายวัน เช้านี้สุขภาพของเธอดีขึ้นมาก เมื่อกินข้าวกินยาเสร็จแล้ว กลอยใจจึงพาเธอออกมานั่งที่ริมระเบียง เพื่อจะได้นั่งมองวิวทิวทัศน์ให้สดชื่นบ้าง หลังจากนอนบนเตียงมาหลายวัน แล้วกลอยใจก็ไปทำความสะอาดบ้าน ทำงานในสวนผัก และทำงานปักผ้าส่งลูกค้า ซึ่งมีสายตาของนางบุญช่วย คอยเฝ้าสังเกตการอยู่ตลอด นางบุญช่วยเริ่มมองเห็นความพยายามของกลอยใจ และรู้สึกถึงความทุ่มเทที่กลอยใจมีให้กับครอบครัว เช่นเดียวกับที่เธอเคยทำมา ในวันนั้นมีเพื่อนฝูงและญาติมาเยี่ยมเยียนอาการป่วยของนางบุญช่วย ต่างก็พากันเล่าชมว่านางบุญช่วยได้ลูกสะใภ้ที่ดี ทำหน้าที่ไม่มีบกพร่อง บ้านเรือนไร่สวนสะอาดสะอ้าน ผักผลไม้ที่ส่งไปขายในตลาดก็มีคุณภาพดี ไม่มีหนอนแล้วก็แมลง อีกทั้งยังสดใหม่ รสชาติก็หวานกรอบน่าหาซื้อ ไหนจะงานปักผ้าที่พากันเล่าลือว่าฝีมือละเอียด นึกว่าภาพวาด ละเมียดละไมถอดแบบแม่บุญช่วยมาไม่ผิดเพี้ยน แถมจริตมารยาทก็งามเฉกเช่นหน้าตา เมื่อนางบุญช่วยได้ยินดังนั้น ก็ปลื้มอกปลื้มใจ ภูมิใจในตัวลูกสะใภ้คนนี้มาก ทำหน้าที่ได้ดีไม่มีบกพร่อง ในเย็นวันต่อมา ขณะที่กลอยใจเตรียมอาหารมาให้ นางบุญช่วยพูดกับกลอยใจด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน กลอยใจ ที่แม่เคยดุเคยบ่นเจ้าบ่อยๆ คงไม่ถือโทษโกรธเคืองแม่ใช่ไหม แม่เห็นแล้วว่าเจ้าทำงานหนักมาก ในช่วงที่แม่นอนป่วยอยู่ แม่รู้สึกภูมิใจในความพยายามของเจ้าจริงๆ กลอยใจหันมาพร้อมกับรอยยิ้ม ขอบคุณมากจ้ะแม่ ฉันทำทั้งหมดนี้ด้วยใจ ฉันรักครอบครัวนี้ ฉันเข้ามาเป็นสะใภ้ฉันก็ควรต้องรักษาสิ่งที่บรรพบุรุษสืบทอดมาให้ ฉันดีใจที่ได้มาอยู่ในครอบครัวนี้นะจ๊ะ นางบุญช่วยยิ้มตอบ และเริ่มพูดคุยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนมากขึ้น แม่ขอให้เจ้ารู้ไว้ ว่าการมีความรักและความผูกพันในครอบครัวเป็นเรื่องที่ดีเสมอ ถึงแม่จะดุแล้วก็เข้มงวดกับเจ้า ก็เพราะแม่อยากฝึกให้เจ้าเก่ง ต่อไปจะได้ไม่ลำบาก ความสัมพันธ์ระหว่างนางบุญช่วยและกลอยใจก็เริ่มดีขึ้น การพูดคุยทำให้เกิดความเข้าใจที่มากขึ้น ทำให้ครอบครัวนี้กลับมามีแต่ความอบอุ่น วันหนึ่ง ขณะที่กลอยใจกำลังทำงานในสวนและปลูกต้นกล้าผัก นางบุญช่วยเดินมาหาและพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงเล็กน้อย กลอยใจ ขอบใจนะลูก ที่ดูแลสวนผักเป็นอย่างดี แม่เห็นว่าผักที่เจ้าปลูก โตเร็วมากทีเดียว กลอยใจหยุดมือและยิ้มให้กับแม่ ขอบคุณจ้าแม่ ฉันทำตามที่แม่บอกไงจ๊ะ และฉันก็พยายามทำให้ดีที่สุด ฉันรักสวนผักนี้มากนะจ๊ะ นางบุญช่วยมองไปที่สวนผักที่ได้รับการดูแลอย่างดี และพูดอย่างจริงใจ แม่รู้ว่ามันไม่ง่ายที่จะทำทุกอย่างให้ดี แต่แม่ก็เห็นความพยายามของเจ้าจริงๆ ขอบใจมากนะกลอยใจ กลอยใจรู้สึกดีใจที่ได้รับคำชมจากแม่ ความตั้งใจและความรักของกลอยใจทำให้นางบุญช่วยเริ่มมองเห็นคุณค่าของเธอในฐานะลูกสะใภ้ จากวันนั้นเป็นต้นมา นางบุญช่วยเริ่มเห็นคุณค่าในความตั้งใจและความพยายามของกลอยใจ และบ้านที่เคยมีบรรยากาศเคร่งเครียด กลับกลายเป็นสถานที่ที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักความเข้าใจมากขึ้น วันหนึ่ง หลังจากที่กลอยใจทำงานเสร็จ นางบุญช่วยเรียกกลอยใจเข้ามาในห้องเก็บของของเธอ ห้องนี้ตกแต่งอย่างเรียบง่าย ซึ่งมีตู้ไม้โบราณ2ตู้ ในตู้นั้นเต็มไปด้วยข้าวของเก่าของสะสมและสมบัติต่างๆ ที่เก็บรักษาไว้มานาน ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด นางบุญช่วยนั่งอยู่โต๊ะไม้เก่าแก่ ซึ่งมีกล่องไม้วางอยู่บนโต๊ะ แม่เรียกฉันมาทำไมเหรอจ๊ะ นางบุญช่วยเปิดกล่องไม้เล็กๆ ที่มีฝาปิดสวยงาม เจ้าดูสิ่งนี้สิ เป็นสมบัติที่แม่เก็บรักษามาตลอดชีวิต ข้างในเป็นของมีค่าที่มีราคา และก็มีความหมายต่อแม่มากนะ กลอยใจมองไปในกล่องไม้ เธอพบกับของมีค่ามากมาย ทั้งเครื่องประดับเก่า สร้อย แหวน กำไล ต่างหู และของที่มีความทรงจำ นางบุญช่วยยิ้มอย่างอบอุ่น ขณะที่เธอลุกเดินไปเปิดตู้ไม้ใหญ่ด้านข้าง ซึ่งในนั้นมีผ้าปักมากมายที่ตกทอดมาหลายรุ่น แม่ นี่คือสิ่งที่มีค่ามากเลยนะจ๊ะ ฉันรู้ว่าทุกชิ้นมีความหมายสำหรับแม่มากๆ ใช่ แม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีค่ามาก ทั้งราคาเงิน ทั้งราคาทางจิตใจ และความทรงจำของแม่ แต่ตอนนี้แม่ต้องการให้เจ้ารับมันเป็นของขวัญ แม่ต้องการให้เจ้ารู้ว่าแม่ยินดีรับเจ้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอย่างเต็มใจ กลอยใจน้ำตาคลอ แม่ขอบคุณมากนะจ๊ะ ฉันรู้สึกซาบซึ้งและก็ดีใจมากเลยจ้ะที่ได้รับความรักและการยอมรับจากแม่ กลอยใจ แม่ต้องขอบใจเจ้ามากนะ ที่ทนและก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเรา ตอนนี้แม่รู้แล้วว่าความพยายามและความรักที่เจ้ามีต่อครอบครัวนี้ มันสำคัญมากแค่ไหน ขอบใจเจ้ามากนะ กลอยใจแสดงให้เห็นถึงความพยายามและความอดทนในการทำหน้าที่ของเธอ เธอเลือกที่จะไม่เล่าถึงความเข้มงวดของแม่ให้กับนนท์ผู้เป็นสามีฟัง เพราะเธอไม่ต้องการให้นนท์ไม่สบายใจ การให้เกียรติและการรักษาความสงบสุขในครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่กลอยใจยึดมั่น แม้ว่าเธอจะเผชิญกับความเข้มงวดและการตำหนิจากแม่อยู่บ่อยครั้ง แต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อและพยายามปรับปรุงตัวเองเสมอ ความอดทนและความตั้งใจเหล่านี้ทำให้เธอได้รับการยอมรับในที่สุด